หุ่นพยนต์เป็นวัตถุมงคลวัตถุอาถรรพ์ที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลโดยผู้ประกอบพิธีจะต้องมีความรู้และพลังจิตที่เข้มขลังมากช่วยคุ้มครองดูแลและแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนำโชคลาภแก่ผู้บูชาได้อย่างน่าอัศจรรย์
สามารถเช่าบูชาหุ่นพยนต์ได้ในราคา 99 ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี 48 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ 1800 709 3079 ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่นแล้วส่งมาที่ 1940 Gardena Avenue Glendale California 91204